ได้คิดเงินบ่ หยอกกับน้องๆ เซเว่นเขาบ่ติดซ้ำ เอา ถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่ก็ได้พี่น้อง
เอายังจ่ายให้ก็ได้
อันนี้เอานำพ่อเนี่ย เอาหนึ่ง โอ้ เอาไปเลย เอาแล้วบ่ เอากระจกให้เจ้าแล้วเนาะ อันนี้เนาะ เออ เอาใส่ในนี่เลย พี่น้องเอ้ย ที่แรกข่อยจ่ายตลาดมาอย่างคัก ข่อยลืมกดกล้อง ข่อยเลยถ่ายใหม่ <laughs> คุณแม่ จ่ายแม่นำยัง
จ่ายแล้ว จ่ายแล้ว
เออ ขนมพี่น้อง
ข่อยซื้อ 2 อัน นี่ อีหยังราคามันตำรับไทย นี่ ขนมนี่ 40 บาท อันหนึ่ง 40 บาท อันหนึ่ง 40 บาท สองอัน 80 บาท นี่ สองอัน 80 บาท นี่ แล้วก็เขียบ อันนี้ แล้วก็แซนด์วิช นี่ ยังกินบ่เบิด ให้ตาเมฆกินอันหนึ่งเมื่อกี้นี่ แซนด์วิชนี่ก็สองอัน แม่มอนซื้อ อันหนึ่ง 18 บาท อันนี้นะ สองอันก็ 36 บาท สองอัน 36 บาท รวมเป็น 116 บาท ซื้อสองอย่างนี่ 116 บาท แม่มอนเอาเงินให้ 120 บาท เพิ่นทอนมาให้แม่มอน 4 บาท นี่ นี่ บิลนี่ นี่ นี่ เห็นบ่ เบิ่งคักๆ เด้อ อย่าหาเรื่อง แหกตาเบิ่งคักๆ เดี๋ยวอาหารตา สภาพอาหารตามันสิหาย เนาะ ให้เบิ่งคักๆ เนาะ คนพอผ่าหน้าพอพื้นแม่มอนนี่นะ บ่มีดอกซื้อหยังบ่จ่ายเงินนะ มีแต่ซื้อแล้ววางไว้ จ่ายเงินแล้วบ่